จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าสู่วันที่สามค่ะหลังหลายพื้นที่ประสบภาวะอุทกภัยแล้วและกำลังขยายวงกว้างจากอิทธิพลของน้ำป่าไหลหลากตลอดแนวเทือกเขาหลวงในหลายอำเภอของจังหวัดเช่นที่ตำบล เช่นที่ต้นน้ำท่าดีบ้านคีรีวงศ์ตำบลกำโลนอำเภอลานสกา ระดับน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในพื้นที่ป่าเขามีฝนตกหนักสลับเบานะคะทำให้ระดับน้ำ ไหลหลากจากต้นน้ำเปลี่ยนแปลงไปตามความรุนแรงของปริมาณน้ำฝนความรุนแรงของน้ำป่าก็ได้ตัดเส้นทางเชื่อมระหว่างสองฝั่งของตำบลกำโลนเสียหายทั้งหมด และอีกหลายจุดในชุมชนตำบลท่าดีอำเภอลานสกามีน้ำท่วมสูงในพื้นที่การเกษตรและเส้นทางเชื่อมระหว่างชุมชน โดยมวลน้ำในต้นน้ำท่าดีส่งผลกระทบกับเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชก่อนที่จะไหลลงสู่อ่าวไทย ขณะเดียวกันน้ำท่วมในจังหวัดพัทลุงก็ทวีความรุนแรงขึ้นค่ะหลังฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นวันที่สองส่งผลให้ปริมาณน้ำสะสมเพิ่มสูงถนนสายหลักสายรองในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงถูกน้ำไหลหลากท่วมพื้นผิวจราจรระดับน้ำสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรหลายจุดรถเล็กสัญจรไปมาลำบากค่ะบางสายก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวไปเนื่องจากว่าน้ำระบายไม่ทัน สถานศึกษาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงประกาศปิดเรียนเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ ขณะที่โรงเรียนในอำเภอรอบนอกก็ทยอยปิดเพิ่มค่ะโดยเฉพาะโรงเรียนสตรีพัทลุงซึ่งถูกน้ำท่วมภายในบริเวณโรงเรียนก็ต้องมีการปรับการเรียนการสอนมาเรียนออนไลน์แทนนะคะจนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย ล่าสุดหลายพื้นที่ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องปริมาณน้ำฝนบางอำเภอมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็ทำให้ดินอุ้มน้ำในพื้นที่สูงเต็มความจุ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงก็ประกาศเตือนห้าอำเภอซึ่งอยู่ริมเทือกเขาบรรทัดให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มขณะที่อีกหกอำเภอตอนกลางและตอนล่างก็เตือนให้ประชาชนในพื้นที่ติดแม่น้ำลำคลองให้ระวังน้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนเช่นกัน ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองบินเจ็ดพร้อมเจ้าหน้าที่อบต.ละเม็ดฝากกระแสน้ำนำข้าวกล่องแล้วก็น้ำดื่มออกแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่หนึ่ง ในอำเภอไชยาอย่างต่อเนื่องค่ะหลังได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักท่วมบ้านเรือนหลายครอบครัวนะคะไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้ด้วยตัวเองแล้วเจ้าหน้าที่เลยต้องช่วยกันค่ะปรุงอาหารแล้วก็นำเข้าไปแจกจ่ายในพื้นที่หลายจุดด้วยกันส่วนใหญ่ต้องมีการใช้เรือท้องแบนเข้าไปนะคะ โดยในพื้นที่อำเภอไชยามีไม่น้อยกว่า ห้าพัน ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้สาธารณสุขอำเภอไชยาก็ตั้งจุดให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นด้วยค่ะที่โรงเรียนวัดจายตำบลละเม็ด ตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
นำทีมของบุคลากรสาธารณสุขแพทย์พยาบาลมาช่วยเหลือประชาชน บริเวณตำบลละเม็ดซึ่งมีน้ำท่วมประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ หลังคาเรือน ซึ่งชาวบ้านเริ่มมีผลกระทบเรื่องน้ำกัดเท้า แล้วก็เป็นโรคหวัด โรคปวดหัวตัวร้อนทั่วไปนะครับ เราก็ได้นำยาชุดยาสามัญประจำบ้าน มาช่วย ในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนช่วงน้ำท่วมในช่วงนี้ครับ
ที่จังหวัดภูเก็ตหลายพื้นที่ยังคงฝนตกต่อเนื่องส่งผลทำให้มีน้ำท่วมขังรอการระบาย แล้วก็มักจะเป็นพื้นที่เดิมๆที่เกิดปัญหาซ้ำซากซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ หากฝนหยุดตกทุกอย่างก็จะเข้าสู่สถานการณ์ปกติ นอกจากนี้นะคะก็ส่งผลทำให้การจราจรในเส้นทางต่างๆนั้นติดขัดด้วย ล่าสุดนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตกำชับให้นายอำเภอทั้งสามอำเภอเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดพร้อมกับเตรียมกำลังช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีค่ะ